สวัสดีครับ EP นี้นะครับผมวงนี้จะไม่นำเสนอไม่ได้ครับ ต้องมีครับ ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนต้องมีวงนี้เข้ามาครับ เพลงนี้มีชื่อว่าแค่นั้นครับ ของวงสยามซีเคร็ตเซอร์วิสวงในตำนานครับ อัลบั้มเดียวถ้วนแค่นั้นเลย ออกอัลบั้มเดียวถ้วนๆเลยครับ ชื่ออัลบั้มก็สยามซีเคร็ตเซอร์วิสนั่นแหละครับ ใช้แฮชแท็กแล้วก็ S.S.S. ครับผม อัลบั้มนี้ออกเมื่อปี 2541 ครับผม ในอัลบั้มนี้มีเพลงดังๆหลายเพลงนะครับ อย่างเช่นแค่นั้นกลับมาที่เดิม คืนนี้ครับผม แต่เพลงที่ผมชอบที่สุดในอัลบั้มนี้ก็เป็นแค่นั้นครับ ผมอยากให้ ทุกคนลองกลับไปฟัง เพลงนี้จะเป็นแนว Britpop หรือจะมี คือวงเนี่ยครับจะเป็นแนว Britpop เลย บางครั้งก็จะเอาร็อกเข้ามาบ้างผสมบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า แนวหลักคือ Britpop เลยครับ วงในตำนานครับ จริงๆผมก็มาฟังไม่ได้ฟังตอนซอซีหนึ่งหรอกครับ ผมก็มาฟังตอนมันเป็น ยุคมี Fat Radio อะไรครับแล้วถึงจะได้ย้อนกลับมาฟังใน coolvoice.com อะไรเงี้ยครับ สมัยก่อน เพลงแค่นั้นเพลงนี้อยากให้คนย้อนกลับฟังครับ เนื้อหาก็ประมาณว่า อกหักอะไรประมาณนั้น แต่ว่า เพลงมันเป็นเพลงแบบ ฟังสนุกอะครับ แบบ Britpop อะครับ มันจะแบบฟังสนุกสนุกนิดนึง ไม่ได้เร็วเกินไปไม่ได้ช้าเกินไปครับ วงนี้นะครับมามีสมาชิกทั้งหมด 4 คนนะครับ ก็เครื่องดนตรี 4 ชิ้นนั่นแหละครับนะพี่ช้าง พี่บีม พี่ปั๊บ พี่ปิ๊บ4 คน นั่นแหละครับสยามซีเคร็ตเซอร์วิส อัลบั้มมีแค่ 1 อัลบั้มถ้วนครับผม เป็นอัลบั้มในตำนานด้วยครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนย้อนกลับไปฟัง แต่เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาครับ ได้ออกซิงเกิลมาใหม่ ก็เหมือน 20 ปีอะครับ ที่เขาไม่ได้ทำเพลงมา เขาก็มาออกซิงเกิลใหม่ชื่อว่าสัญญาก็ดีเหมือนกันครับ ลองไปฟังได้ครับ แต่ผมอยากแนะนำเพลงนี้ครับอัลบั้มใน EP นี้ผมขอแนะนำเพลงนี้ครับ แค่นั้นครับ วงนี้ตำนานจริงๆ ส่วนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ หรือใครมีเพลงแนะนำหรืออยากให้ผมแนะนำเพลงไหน คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ